มาค่ะน้องๆ วันนี้เรามาทำโจทย์เกี่ยวกับพอลิเมอร์กันดีกว่าค่ะ เพิ่งเรียนมาตอนเทอมหนึ่งนี่เองสำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาก็จะให้น้องๆหาสารที่เป็นโมโนเมอร์ของพอลิเมอร์ที่เขาให้มาค่ะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยน้องๆจะต้องมีความรู้เรื่องปฏิกิริยาพอลิเมอไรเซชันยังจำกันได้หรือเปล่านะ
ค่ะ
แบบแรกก็จะเป็นพอลิเมอไรเซชันแบบเติม ซึ่งโมโนเมอร์ที่จะเกิดแบบนี้ได้เนี่ยก็จะต้องเป็นคาร์บอนที่เป็นพันธะคู่ หรือเราเรียกว่าไวนิลคาร์บอนโมเลกุลเอทิลีนที่พี่ฝนเขียนก็จะต่อกันเป็นโมโนเมอร์ที่เรียกว่าโพลีเอทิลีนซึ่งแบบแรกเนี่ยพันธะคู่เขาก็จะหายไปแล้วก็กลายเป็นแขนต่อด้านข้าง
เช่น ค่ะ
ส่วนแบบที่ 2 เราเรียกว่าปฏิกิริยาการควบแน่นจะเกิดกับโมเลกุลที่มี functional group ตั้งแต่ 2 โมเลกุลขึ้นไป เช่น NH2OH และ COOH อย่างเช่นโมเลกุลที่พี่ฝนเขียนเนี่ยน้องๆก็จะสังเกตเห็นว่าเขามีหมู่
นะคะ
functional group ในแต่ละโมโนเมอร์ค่ะสองข้างด้วยกันฝั่งซ้ายก็จะเป็นกรดอินทรีย์สองข้างเห็นไหมนะคะ
โดย
และฝั่งขวาก็จะเป็นแอลกอฮอล์สองข้างเช่นเดียวกันเวลาเขาเกิดปฏิกิริยา
เวลา
polymerization นะคะ ด้านซ้ายก็จะหลุด OH และด้านขวาก็จะหลุดแค่ H ค่ะ ตรงที่พี่ฝนวงกลมสี่เหลี่ยมไว้ก็จะต่อไปเป็นโมโนเมอร์ที่เป็นหน่วยซ้ำในพอลิเมอร์นะคะ แสดงว่าพอลิเมอร์นี้ก็จะต้องเกิดโมโนเมอร์ทั้งหมด 2 ชนิดด้วยกันนะคะ เกิดเป็นพอลิเมอร์ชนิดที่เรียกว่าโคพอลิเมอร์ค่ะ ซึ่งพอลิเมอร์ที่เขาให้มานะคะน้องๆก็จะจัดว่าเป็น polymerization แบบ ดังนั้นถ้าเราย้อนกลับพอลิเมอร์กลายเป็นโมโนเมอร์เราก็จะตัดขาด้านข้างของพอลิเมอร์ออกแล้วก็เติมพันธะคู่ตรงกลาง
เติมค่ะ
มาดูช้าๆกันอีกรอบนะคะ ตัดขาด้านข้างออกสองข้าง แล้วน้องๆก็เอาโมโนเมอร์มาวาดค่ะน้องๆ พี่ฝนจะเขียนสายยาวก่อนแล้วก็จุดสีแดงคือกิ่งนะคะ แล้วเราก็เอาโมโนเมอร์ที่เราตัดขาแล้วมาเขียนไว้ด้านนอกค่ะ แล้วก็เติมพันธะคู่เข้าไปตรงคาร์บอน2คาร์บอนตรงกลางเมื่อเขียนเสร็จแล้วเราก็วางตำแหน่งของคาร์บอนให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
เมื่อค่ะ
พันธะคู่จะอยู่ตำแหน่งที่ 3 กับ 4 และกิ่งก็จะอยู่ตำแหน่งที่ 3 นะคะ แล้วเราก็ไปเช็คในคำตอบอีกรอบนึงค่ะว่าน่าจะเป็นข้อไหนตรงกับข้อหนึ่งนั่นเอง อยากให้พี่ฝนเฉลยข้อไหนอีกเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ